สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam jongjit นะคะ คลิปนี้ จะมาบอกเล่าข้อดีสี่ข้อนะคะ ที่เรา สั่งแหนมเนืองมากินที่บ้านนะคะ ถ้าเรากินที่ร้านอาจจะไม่ได้แบบนี้ นะคะ ดีที่หนึ่งคือเราสามารถจะเพิ่มผักสดได้ด้วยนะคะ ผักที่เราชอบ ของผักที่มีในบ้าน จะได้วิตามินจากผักต่างๆชนิดกันด้วยนะคะ ดีที่สองก็คือผักที่เรา เอามานะคะ เราสามารถจะ แช่และละแช่ไอ เบกกิ้งโซดานะคะ เพื่อให้มันปลอดสารพิษ แล้วก็ แช่ด่างทับทิมล้างอย่างสะอาดนะคะ ก็จะไม่มีพยาธิจากผักสดนะคะ ดีที่สาม การหั่นกล้วยหั่นมะม่วงหั่นแตงหั่นอะไรที่ ที่ร้านเขาก็จะทำเป็นชิ้นใหญ่ๆนะคะ เราจะเคี้ยวยาก สำหรับผู้สูงอายุ ถ้ากินที่บ้านนี่เราจะฝานบางๆนะคะ ดีที่สี่ก็คือถ้า ถั่วลิสงป่นที่เขาให้มามันกลิ่นไม่หอมแล้วนะคะ หรือถ้ามันนานเกินไปอาจจะมีอัลฟาทอกซิน เราก็ใช้ถั่วที่เราคั่วเองนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ชมค่ะ นี่นะคะ ผักสดแช่ด่างทับทิม ล้างให้สะอาด ผักปลูกเองก็ปลอดสารนะคะ แตงกวาซอยบางๆ มะม่วงก็ซอยบางๆ ผู้สูงอายุจะได้ เคี้ยวง่ายๆนะคะ กล้วยดิบก็ซอยบางๆ บีบมะนาวใส่เล็กน้อยให้มัน ไม่ดำนะคะ นี่กระเทียมก็ซอยบางๆค่ะ พริกซอยก็ซอยชิ้นเล็กๆนะคะ ในร้านจะชิ้นใหญ่กินแล้วเผ็ดมากค่ะ น้ำจิ้มก็ใส่ถั่วคั่วเองนะคะ จะได้หอมค่ะ อร่อย นี่พร้อมมากเลย เสร็จแล้วก็กินนะคะ แหนมเนืองที่เราได้มาแล้วก็อุ่นด้วยนะคะ จะได้ฆ่าเชื้อโรค ก็จะได้กินสบายนะคะ ส่วนแป้งเราจะกินเท่าไหร่แล้วก็ กินได้นะคะ ที่เหลือก็เก็บไว้ได้นะคะ หวังว่าทุกคน คงจะ กินแหนมเนืองได้อย่างมีความสุขนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุ ถ้าทำที่บ้านเราจะได้ซอยบางๆนะคะ เคี้ยวง่ายๆ ขอให้ทุกคน ปลอดโรคปลอดภัยค่ะ กินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ